ทั้งเห็ดมันปูดำเห็ดมันปูเหลือง โกละเมเซียจ้ะ บนก้อนหินเนี่ย ทั้งหอบทั้งหิ้ว ทั้งถุงทั้งตะกร้า โอ้มันดอกใหญ่หลายพี่น้อง โอ้ยดอกใหญ่คัก สามดอกไม่เต็มกระตานี่นี่ เลยจ้ะยังไม่หมดนะจ้ะเนี่ย เต็มกระตาแล้วก็ยังไม่หมดเด้อ นี่เดี๋ยวไปเอานู่นอีก นู่นอีก หลายดอกอยู่จ้ะ นี่จ้ะ เราออกป่าวันนี้ได้ไป เห็ดใหญ่ๆงามๆ จากคลิปที่ผ่านมาด้วยเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้า โอ้ยเจอเห็ดยักษ์ เห็ดมันปูยักษ์จ้ะ นู่นอีกดอนใหญ่จ้ะ โอ้ยอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนจะอ่อนซ้อน คักแน่คักหลายพี่น้อง นี่จ้ะ อือ เดี๋ยวค่อยไปเอาตะกร้าตามมา ถอนไว้ก่อนค่อยมาตัดขาที่หลังเนาะ งามๆค่ะ ตะกร้ามันเต็มเด้อคงจะเป็นถุงแล้วล่ะค่ะทีนี้ใส่ถุงนะจ๊ะ เต็มเต็มกระ ตาแล้วใส่ถุง เห็ดยักษ์จริงๆจ้ะ ไอ้กะอีโซ แต่คือบาลาตูเบียล่ะมัน คุณภาพมันยังดีอยู่จ้ะมันดอกใหญ่เฉยๆจ้ะ ใหญ่จริงๆยักษ์จริงๆจ้า พอดอกยักษ์ดอกใหญ่อย่างกันนี่ก็โอ้โห เพลินเลยเนาะค่ะเนาะ เยอะมากเรามาต่อกันอีกจ้า ต่อจากคลิปที่ผ่านมานู่นเด้อจ้ะเด้อ เจอเห็ดเหลืองเราก็เจอเห็ดดำ เราก็เอาเห็ดดำต่อจ้า งามจ้า มันอยู่ไหล่เขาหัวจะขมำอีก เห็ดกรอบๆจ้ะ บางทีมันก็กรอบกรอบบางทีก็เหนียวเหนียว อุ้ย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 จะตกเขา เต็มไปหมดไปด้วยเห็ดจ้ะ อันนี้ก็ย้อนเอาเด้อ เดี๋ยวค่อยมาเอาวันหลัง เดี๋ยวไปตัดขาโน้นใส่ กาก่อนนู้นค่ะอีกดอกนึงดอนนึง อือหือ งามเลยจ้ะ กิ่งไม้ มันอยู่ใต้กิ่งไม้เด้อจ้ะ อืมให้กับป้าเลยยัน สุปิกเสีย เป็นภาษาฟินิชเด้อค่ะเด้อถ้าใช้คำว่าป้าละหย่อนข้างหน้ามันจะ นับไม่ได้เด้อค่ะเด้อมันเลยเป็น ซุปปิโรเป็นซุปปิกเสีย ซุปปิโรอะ ก็ได้ลงคำว่าซุปปิโรอะก็ได้เด้อจ้ะเด้อ แต่เขาจะเรียกซุปปิกเสียมากกว่า อืม แล้วแต่นะจ๊ะเนาะ พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยอุ้ย งามแท้ อันซ้อนจะอันซ้อน นี่แถวนี้ก็มี เต็มตะกร้าแล้วใส่ถุงเด้อ สำหรับต่อค่ะ นี่จ้ะ ขายาวๆเลย <laughs> ย่านเด้อ มันอยู่ใต้อันนี้ย่านอะไรย่านงู อันนั้นมันติดเห็ดเมาจ้ะไม่เอาเด้อจ้ะมันติดเห็ดเมาเห็ดเหลืองอีกจ้ะ นี่จ้ะ อืม นู่นอีกค่ะดอกเบอเรอเบร่า อือสองดอกจ้ะ โอ้ย เห็นก็อดตื่นเต้นไม่ได้ แต่มันเฮ็ดยากนะจ้ะเนาะ ดอกเดียวเนี่ย ดูทั่ว ป้าวันนี้ยายสนหมานหมานเด้อ ทั้งเฮ็ดมันปูดำเฮ็ดมันปูเหลือง อุ้ย ตั้งแต่คลิปก่อนๆนู่นละจ้ะหมาน มีแต่งามๆจ้ะ สามดอกพอแกงจ้ะ โกละเมเซียตา วารามาซากัสติเกต ก็ต้อง อึกซิอันนสบอกได้เวลาเลย จะหิ้วออกป่าได้ไหมนี่คะ เราเก็บตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาจ้ะ เอาไว้บนก้อนหินเนี่ย ทั้งหอบทั้งหิ้ว จะออกป่าแล้วจ้ะแต่ก็เห็น คลิปนี้เราเดินออกป่าเด้อ จะเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ เนาะมันเต็มไปหมด จำที่ได้มันก็อย่างกันนี่แหละ มันไม่อดแต่เฮ็ดจ้ะ อือ เคยเก็บตกนู่นอยู่เดี๋ยวลองลองโดนไปดูก่อน เมืองคอม ไม่มีมีแต่เมืองพลอีกคือว่าแหละพี่น้อง แต่ว่าฝนชุบเกิน น้ำขังเต็มเลยค่ะ อันนี้ธรรมชาติเด้อ ธรรมชาติในป่าวันนี้จ้ะ ขนาดเดินออกป่ายังเจอเด็ดเห็ดเป็นป่าเป็นดงเลยจ้ะ เนี่ย เป็นดอนเลยจ้ะ นู่น เยอะแยะไปหมดมีแต่เห็ด โอ้ย เราจะเอาเฉพาะดอกไหนกินได้เด้อ มันเปื่อยจ้ะ งาม โหโห อ่อนซ้อนจ้ะ เนี่ยอันนี้ก็เอาไว้เขาขึ้นใหม่ ปีหน้า อันนี้ก็เปื่อยแล้วจ้ะอันนี้เอาได้สองดอก นู่นอีกจ้ะ อยู่ใต้ต้นกัตยา กัตยาปูตะอะไรเลย นี่อยู่ใต้ต้นกัตยานี่ อันนี้เปื่อยหมดจ้ะ ได้สองดอกสามดอก ข้างหน้านู่นก็มีคลองนี่ก็เต็มไปหมดเละหมดจ้ะ
ตามริมคลอง
มาไม่ทัน อืม มันดอกใหญ่หมดเอาได้ไหม อุ๊ย อันนี้เอาได้อยู่จ้ะว่ามันโลกโลกถามว่ามีเห็ดไหมมันจะมีไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงรถ ตะกร้าก็หนักถุงก็หนักพี่น้องเอ้ย จะเดินไปรถก่อนค่อยมาเอาก็มันก็ไกล ก็เลยเก็บไปเรื่อยๆค่อยวางไปเรื่อยๆ อืม ยังเหลืออีกถุงหนึ่งห้อยอยู่ปากทางนู่นนู่นอีกจ้ะ ซ้ายก็มีขวาก็มี วางตะกร้าทิ้งไว้ก่อนมันหนัก ได้ดอกเดียวจ้ะนอกนั้น เปื่อยหมด ตัวละมาลานตุด แล้วสองดอกนี่ ต้นคือวาลาตัวเฮียละ นี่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  มันนี่ อันนี้คุณภาพดีอยู่จ้ะ นู้นอีกดอกนึง ตัวละอีกเสียนี่ เปี้ยละตัวเนี่ยตัวละอุ้ยก็ละมัน <laughs> สามดอกสามดอกจ้ะ ตอนแรกเห็นดอกเดียว อืมจ้ะอุ้ยนี่อีกจ้ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อุ้ยเต็มมือ วางก่อน จ้ะนู่นจ้ะ ทิ้งตะกร้าไว้นี่แหละพี่น้อง อุ้ยไอ้ก็คือว่าว่าตัวอันนี้ยังดีๆอยู่ งามจ้ะ นี่นี่ โอ้โอ้เลยจ้ะ นี่ค่ะอีกว้าวสาบลาบเลยพี่น้องขอเสียงดังก่อนเด้อนี่เอานี่กองไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปตั้งหลักมาจากนู่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่จ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย งามๆเลยจ้ะ แดดแยงตานิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะงามๆจ้ะ อุ้ย อยู่ใต้ไม้นี่ อุ้ยสองดอก กักสิ โตเบียละ โอ้นโกเมตา นี่จ้ะ โอ้ยงามๆ อยู่ในดงเบอร์รี่นี่จ้ะ งามเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่อีกสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอก ยายมาตั้งแต่ <coughs> สองคลิปสามคลิปที่ผ่านมาเด้อ เสียงหายหมดเลยเสียงหายเพราะอะไรหิวน้ำจ้ะ หิวน้ำ เลยจะเดินออกจากป่าไปหารถ นี่ มันเดินเข้ามาไกลเรื่อยไกลเรื่อยแล้วทีนี้ก็ กว่าจะออกจากป่าได้เนาะ เยอะไปหมดได้ใส่ถุงก่อนเอาตะกร้าก่อนค่ะ เพลินหนาไปเรื่อยยายก็ กระเดือกจะไม่ไหวแล้วเนี่ย เดินออกไปด้วยเก็บไปด้วย เจอเห็ดมันปูดำ ก็มันปูดำนี่ละจ้ะ มันเลย เดินตามหาถุงนี่ก็เหนื่อยแล้วจ้ะ อันนี้เราเก็บตั้งแต่คลิปที่ผ่านมานู่นเด้อ เอาแฝนไว้ต้นไม้นี่ตะกร้าหนึ่งนี่ ถุงนี่ตะกร้าหนึ่งเด้อจ้ะ แฝนไว้ต้นไม้นี่ จะหิ้วออกป่าไหวไหมนี่ อันนี้ก็ตะกร้าหนึ่งเด้อ อันนี้ก็ตะกร้ากับอีกถุงหนึ่ง โอ้ กระเดือกไปยุดไปเนาะ เห็ดบ้าอะไรหนักปะน้ำ อุ้ยยังไม่ถึงเลยจ้ะ ได้เกือบถึงรถแล้ว เห็นทางรถแล้วจ้ะ ตีหอบเลยใครจะมาช่วยหิ้วมาเด้อ อันดับแรกมาถึงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย หิวน้ำจ้ะ หิวน้ำจนจนทำลักจนพูดไม่ออก อืม รอดแล้วยายสน ตอนแรกว่าจะไปเอาตะกร้าเดียวจ้ะไปเอาเลาะๆแถวๆนี้ เดินไปหน้าเดินไปเรื่อย เห็นเห็ดไปเรื่อย รอดแล้วพี่น้องไปต่อได้เนาะ เดี๋ยวไปต่อด้วยกันเด้อ กินน้ำเสร็จออกมาใหม่จ้ะ ตะกร้าใบใหญ่กว่าเดิม <laughs> จะหมานไหมพี่น้อง หมานไม่หมานก็เจอแล้วนะจ้ะ ได้ตะกร้าลืมมีด ใส่แอปเปิลไปสามลูกเมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้ห่อข้าวมา ลืมมีด เอากระทั่งลากเด้อ <laughs> ไปตัดอยู่บ้านเนาะ อืม นี่จ้ะ อุ๊ย มองไปนู่นใช่ไหม อันนู้นใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่ แต่มองไปทางนู้นเห็นเหลืองๆอยู่ ลุ้นกันค่ะว่าใช่ไหม มองเห็นเห็ดมันปูดำใกล้ๆนู่นจ้ะ นี่จ้ะ น้องเห็นภาพไหมเนาะ เพราะว่า แสงแดดมันจ้ามากตอนนี้ ยายมองแทบไม่เห็นอะไรเลย ดีที่เห็ดมันดอกสีเหลือง นู่นจ้ะ ไกลๆก็มองเห็นเด้อ ใกล้ๆมองไม่เห็น เหลืองๆอยู่นู่น อุ๊ยเห็ดดำก็มี มันปูดำมันปูเหลืองพี่น้อง เห็นมาแต่ไกลนี่ งามๆจ้ะ จ้ะ ตะกร้าใหญ่นี่จะหมานอยู่เด้พี่น้องนี่ เก็บมันมัดวันอยู่นี่แหละ มาเด้อ ได้แอปเปิลสามลูกแล้วมีแรงแล้ว ไป นี่จ้า เดินลุยป่าเหนื่อยหลายก็หมดแรง หมดแรงสิเว้า พี่น้องบอกว่าไม่เว้าดีแล้วเนาะ <laughs> แซวกันเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นด้วยกัน ป่ามันกว้างใหญ่มากป่านี่แหละที่มาหลง หลงจนไปตกสะพานน่ะ มารอบนี้ลืมขวดน้ำเอ้ยลืมมีดพี่น้อง ลืมมีดก็ช่างเถอะไม่ ได้ขวดน้ำนี่ขวดน้ำอยู่ในเป้ในหลังนี่พี่น้อง เอ้ย สองสามคลิปที่ผ่านมาคิดดูเอาก็แล้วกัน เฮ้ยมันจะขนาดไหนเนาะ หิวน้ำเกือบตายพี่น้อง แม่เกือบ เกือบไม่เห็นยายสนในช่องอีกแหละ หิวน้ำแม่กว่าจะเดินออก ป่าได้ไป สัตว์น้ำเอือกเอือกมีแรงมาใหม่แอปเปิลสามหน่วยพี่น้อง ป่าไปต่อ ตาก็สายหาพี่น้องเอ้ย นี่อีกดอกนึง แดดไปแดด แม่เมื่อวานนี่ฝนตกยังกับฟ้ารั่วพี่น้อง เนี่ย วันนั้นทำไมเดินหลงนี่จะเหลือไอ้เด้อนี่ แม่ หลงไปเกือบสิ้นชีพไปพี่น้อง เฮ็ดเน่าหมด อุ้ยนู่นอันบ่เน่าก็มีพี่ นี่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  ว่าแต่เฮ็ดจะเน่าหมด นี่ไง อืมว่า คลิปนี้เอาอาญะศิลไปเด้อ งานเข่าแหละ ได้แอปเปิลสามหน่วยแม่ไงล่ะ ลืมมีดซะละ มาอูนดินปูกก็ต้อง Sieni veksi on autossa. Vaikea ottaa. อืม โอ้บักโมบักแตงมองมาไกลๆก็เห็นจ้ะ งามงาม เมื่อกี้มองเห็นอันนู้น มันดอกใหญ่จ้ะ เอานี่ก่อน อือหือ นี่จ้ะ ปาดกลับไปถึงบ้านนี่งานไม่เข่านี่เนี่ย ทั้งเห็ดดำเห็ดเหลืองปนกันไปในถังเดียวกันตะกร้าเดียวกันนี่พี่น้องเอ๋ย เอ๋ยอันเนี้ยสินเลยอีกทีเนี่ย ลูกจ้าทำงานจ้ะ โอ้ดอกนี้ แล้วก็มาเอ็น ตาเรียกสิมุกกันนะ อืม นี่จ้า อ้าวสุดเอื้อม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ป่านี่มาเก็บแต่เบอร์รี่เด้อไม่เคยมาเก็บเห็ดแบบนี้ เดี๋ยวเห็ดเหลืองมาดูจ้ะ เห็ดมันปูดำเนี่ย ไม่เคยมาลุยอย่างกันนี่จ้ะ นู่นเต็มไปหมดมีแต่ดอกใหญ่ๆ เก็บไปยาวๆจ้ะ อือหือ ก็เต็มตะกร้านี่ก็จะกระเดือกแทบไม่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย สองคู่ถังนะ ตะกร้ามันใหญ่จ้ะ มาเด้อ เก็บน้ำกันจ้า ลากคลิปยาวเด้อ เจอกันตอนไหนกับตอนนั้นแหละพี่น้องเนาะ อืม หวัดดีทักทายเด้อ อุ้ย เอ็นชอบหลาย เนี่ย ดอกใหญ่ๆนี่ก่อนจ้า โอ้ยเจ้าพ่อเจ้าแม่เห็ดจ้า ดอกเบลอเลย ไป ไม่ต้องสงสัยเด้อ จับเห็ดเราทำไมปล่อย หน้ากล้องมันดับจ้ะ ต้องแตะเอาไว้เรื่อย กล้องเขาถ่ายทำไปเรื่อยแต่ว่ายายไม่เห็นจ้ะ คือว่ามันดับ นี่จ้ะ โอ้ยขางามๆจ้ะ แม่ แถวบ้านนี่ก็ เยอะคือกันแหละพี่น้อง อันนี้มาไกลบ้านยังไง เจอแต่ดอกใหญ่ๆอีกคือกัน ฟุกเลย พอดีแถวบ้านเขาเอ๊ะ ตัดป่าไม้ไปสามป่าเลยจ้ะ ป่าเฮ็ดยายสน หมดเลย สามป่าเลยพอดีแหละมาเจอป่านี่ งาม นี่ จกเอาขาใหญ่ๆ นี่ อุ้ยขางามๆจ้ะ อ่อนซ้อน นี่จ้ะ อืม งามหลายงามหลาย บ่รับบ่เหลือ ผึ้งหรือเปล่าเนี่ยผึ้งหรือเปล่าผึ้งจ้ะผึ้ง น้องผึ้งจ้ะ ผึ้งอะไร คุณตาโทรให้กลับบ้านแล้วจ้ะ ต้องการใช้รถ ยายสนก็ยูเทิร์นแล้วเด้อ ก็เลยเดินตาม ถนนในป่าเนี่ย ฝนมันเทเมื่อคืน เมื่อวาน นี่แหละค่ะสภาพในป่า ธรรมชาติสวยงามจ้ะ เดินไปตั้งไกลพี่น้องเอ้ย เห็ดอยู่แถวรถนี่ อือหือ เอาสมุดแรงข้าวต้มเลย อยู่มันแถวแถวรถนี่แหละ เอาปนเห็นเมามาไหมนี่ มันปนใบไม้มองไม่เห็น ดอกเล็กดอกใหญ่ปนกันไป เห็ดอันนี้พูดถังหนึ่งก็ได้ แช่ฟิตไว้ได้สองถุงนึง เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวถ้าทำถุงใหญ่ๆนะไม่ใช่ว่าได้เยอะนะคะ อือ อยากน้ำมันจ้ะ อาทิตย์กว่าๆนี่เอาไม่ไหวหรอกเห็ดเนี่ย นี่มันกำลังเริ่ม ขึ้นเต็มไปหมดเนี่ยเล็กๆเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไอ้กระเปียนี่นะ โตสีฟ้าเลยยัน ดูค่ะเต็มไปหมด ไอ้กระป้าเลยยัน เอาตัว โอ้โหโห โตสิโตสิป้าเลยยัน นู่นนะ นู่นนะตาละกอยตาอ่อน ตัวละ เนี่ย คำว่านุ่นนะแม่ชีของฟินแลนด์เด้อจ้ะเด้อเคยบอกนั่นเลยจ้ะ อ่อนซอนมันงาม ยายสนถึงบอกว่าสองอาทิตย์ถ้าหิมะไม่ลงมาก่อนนี่โอ้ย เอาไม่ไหวดอกจ้ะ เต็มไปหมด สาบราบอยู่นู่น เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเด้อ ถึงรถแล้วจ้ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ แวะตลาด ได้ของกบเคี้ยวมาให้คุณตา
Tai kuvia.
Kato vihanneksia saadon.
Ah.
Onko sana saadon?
Niin.
Vihanneksia saadon jo.
Ihan, niin, ihan sato.
Mm-hmm. Joo. ถึงเวลากู้แล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ จะมีเหมือนบ้านเรานะคะ เห็นไหม เขาใช้รถเข็นปูนเป็นรถอเนกประสงค์นะจ๊ะที่นี่ พวกหญ้านี่เขาจะไปทำอะไรนู่น แกไปใส่ปุ๋ยหมักจ้ะ
Kaiken maata.
อืม ที่เป็นไรจะ
Mitä sinä löysit metästä?
Sieniä ไปเก็บเห็ดมาบอก <laughs> เธอเธอได้อะไรมั่ง ไปป่าได้เห็ด ดอกไม้ไม่ได้เอาเชือกมาขึงไว้ให้เขา หักลงหมดเลย เนี่ยจะต้องเอาเชือกมาผูก เป็นเด็กไปกินน้ำหยันเอ สาคูเนาะมันหวานไม่มีอะไรกินตอนเป็นเด็ก เห็นอันนี้แล้วนึกถึง ดอกสาคูบ้านเรา หนาวแล้วจ้ะ แตงก็เริ่มเฉาแล้วจ้ะ หืม ว่าเอาตะการตะ
Omogeni.
ทั้งถุงทั้งตะกร้า
Muuta tietä alla.
พวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้แล้วจ้ะเด้อ สองตายาย อ่ะ <laughs> ไปกินอีกละ เดินลุยป่ามาทั้งใบไม้กิ่งไม้ร่วงใส่ กระเดือกกันมาซะ ดูจ้ะ สองดอก กินได้ทั้งซอย <laughs> อีโซ ดูจ้ะ เนี่ยมันดอกใหญ่มาก อีสวยอะกะโตอากะปอละยอนกะโต นี่เห็นไหม มันปูยักษ์จ้ะ อุ๊ย เอาใส่ถาดดีกว่า นี่ค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ อ่อนซ้อนเลยจ้ะ ฝากเข้าชมคลิปด้วยเด้อค่ะเด้อ ที่ผ่านมาจ้ะ เราไปเจอดงเห็ดนี่เลยจ้ะ สองคลิปสามคลิป แต่ดอกใหญ่ๆ สามดอกได้แกงจ้ะ มันปูเหลือง ดูค่ะใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หักหมด เดินลุใบไม้กิ่งไม้มาตอน กระเดือกออกจากป่านะคะ อันนี้อ้อๆอยู่เลยจ้ะ งามๆจ้ะ เดี๋ยวจะเทใส่เข่งด้วยค่ะเด้อเรามีเข่งของเราอยู่ เตรียมเข่งมาแล้วจ้ะ มีแต่งามๆจ้ะ ดอกใหญ่มาก